สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bangorn ม่วนชื่นนอร์เวย์ มื้อนี้ก็สิมาเปิบพิสดารนะจ๊ะ จากพิสดารบ่พิสดารแล้ว เนื้อปลาวาฬนั่น เบิ่ง ให้เบิ่งชัดๆ ใกล้ๆ คือเนื้องัวนี่แหละพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าอยากกินเขาเด้เนาะ คือว่าอยากลองชิมนะจ๊ะ เคยกินสุกเด้พี่น้อง มันสิเป็นรสชาติคืออันตับปนปลาทูน่านะจ๊ะ ผักต่างๆ ของเฮา นี่ผักหอมป้อม ผักชีลาว สะระแหน่ กันคาวเด้อพี่น้อง พี่บักนาว ลองถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะจ๊ะ มีอันวาซาบิอยู่หน่อยนึง ลองหมดทุกอย่างเลยจ้ะ ว่าเปิบพิสดารเนาะ ก็คือว่าลองเนาะจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่หูฟังก่อน บ่ได้ยินเสียงสวบสับสวบสับเลยพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะบัดเนี่ย ก็คือปลาวาฬที่ประเทศนอร์เวย์นะจ๊ะ เขาอนุญาตให้ล่าได้เป็นหน้าแล้วก็ ยังไงล่ะ สมมุติ lake หมายถึงเคิร์ฟน้ำของเมืองนี้ สมมุติเขาสำรวจประชากรของปลาวาฬแล้วว่ามีเยอะเกินพิกัด เขาก็จะอนุญาตให้คนที่มีใบได้รับอนุญาตอะจ้ะ ล่าได้กี่ตัวกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปล่าเอามาหมด เป็นไปไม่ได้เลยจ้ะ เขาจะสูญพันธุ์เนาะ เขาอนุญาตให้ล่าได้ปีหนึ่งกี่ตัวอะไรประมาณอย่างนี้เลยจ้ะ คร่าวๆเนาะ มา เอามาเปิบพิสดารกันเลย มาลุ้นไปด้วยกันนะพี่น้องว่ามันรสชาติมันเป็นยังไงเนาะ แม่บังอรไม่เคยกินจริงๆ แต่ว่าเห็นน้ำบักนาวก็คืออืนน้ำลายนี่ อืนน้ำลายอยู่ แต่ว่าบ่เคยกินอีหลี ลองใส่วาซาบิเบิ่ง ขออนุญาตกินน้ำชาก่อนได้บ่ ทำใจ ทำใจจ้ะ เฮ็ดแล้วแล้ว ย่านนะพี่น้อง ย่านนะติ <laughs> วาย กินตอนไหนก่อนดีล่ะ ขออนุญาตเด้อจ้ะ ใส่บักนาวจักหน่อย ลองเบิ่งก่อน เอาตอนน้อยๆก่อนเนาะ เนื้อปลาวาฬ ขออนุญาตเสียมารยาทนิดนึง ขอดมหน่อยเด้อ ก็เนื้อ คือเนื้อปลาทูน่านะจ๊ะ เอาละพี่น้อง มาลองกันเลยเนาะ เป็นไงเนาะบัดนี้ ก็บ่แย่ปานใดเด้อจ้ะ แต่ก็ คือกินปลาล่ะพี่น้อง เอา ลองใส่วาซาบิเบิ่งเด้อ ขออนุญาตเอาขิงออก เอาวางไว้นี่ กินแบบว่าระมัดระวังเลยจ้ะ <laughs> มันกินซวบซาบซวบซาบคือตำบักกอบ่ได้เด้ เพราะว่าบ่เคยกินเนาะ เอา สรุปคือเฮาต้องใส่อันนี้ซอยจ้ะ ใส่บักนาวซอย ก็จะมีกลิ่นอยู่เด้พี่น้อง เปิบพิสดาร ใส่ขิงดองนำ จิ้มจุ แตะคักๆเลยวาซาบิ พี่น้อง อ่ะ ให้เบิ่ง เข้ากันกว่าจ้ะ เข้ากันกว่านี่ เออ เข้ากันกับอันขิงดองกับวาซาบิ ได้ไทยแล้ว แต่ว่าวาซาบิเฮาติมีน้อยเดียว พี่น้อง นี่จ้ะ จิ้มยั่วๆ เลยปะเนี่ย โอเคเลยจ้ะ ไม่ได้แย่อย่างที่คิดพี่น้อง แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ คือปลากระพงน่ะ วันนี้เขากินกับอันเนี้ยจ้ะ ปลากระพงแดง เนื้อปลาวาฬนอร์เวย์ อันเขาเอิ้นหยัง เวล ว่าติ เวล ใส่หลายๆ พี่น้อง โอเค รู้แล้ว ห้ามมะนาวใส่อีก กินแบบระมัดระวัง โอ้ กัดเอาพริกเข้าไป เผ็ดเผ็ด นี่จ้ะ แต่ก็บ่ชินนะพี่น้อง ก็คือนึก <laughs> เห็นโตเขาแหม ขอโทษนะจ๊ะ นึกเห็นโตปลาวาฬแหมพี่น้อง แต่ว่าเขาคือปลาตัวหนึ่งแหละทั่วไป เอ้า วาซาบิชุ่มๆ ขึ้นจมูก ลองอันนี้จักคำก่อนเด้อ คือสิบ่เข้ากันหือ หรือว่าเฮาต้องใส่ผักชีลาวพี่น้อง เอา คุยน้ำจิ้มเยอะๆ หรือว่าใส่สะระแหน่ <laughs> ก็บ่ปานใดเด้อพี่น้อง สรุปอันนี้เข้ากว่า น้ำจิ้มซีฟู้ดบ่ค่อย คงกินน้ำชานะ กินได้หลายปานใดดอกพี่น้อง มาลองซิมให้เบิ่งซื่อๆ จ้ะ เปิบพิสดาร มันเป็นของที่เฮาบ่ชินเนาะพี่น้อง จ้ะ วาซาบิเน้นๆ ขึ้นสมอง อ๋อ เออ โอ้ โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้อง มันคือสิบ่แม่นทางของหญิงว่ะ มีว่าพุ้นเด้ <laughs> เอาอีกจักคำก่อนจะลากันไป ของที่บ่คุ้นชิน กินได้ขนาดนี้ก็ถือว่ามันก็ต้องแซ่บในระดับหนึ่งเลยจ้ะ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ